คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นทุนหนักอีกเช่นเคยนะครับทุกคนเพราะว่ามี FC หรือคนดูขอมานั่นเองนะครับทุกคนทุน 5,000 นะครับอยากดูเกมแมวค่าย PG เนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับเกมแมวค่าย PG ก็น่าจะเป็นเกมนี้นะครับทุกคนเป็นเกม Lucky Neko นั่นเองนะครับผม โอเคก็ค่ายก็รู้อยู่แล้วนะครับแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าเจ้าแมวน้อยตัวนี้นะครับ <laughs> อยู่ในค่ายไหนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็เล่นอยู่ในช่วงเวลา 5 ทุ่มนั่นเองนะครับเอ้ยไม่ถึงนะ ประมาณ 4 ทุ่ม 40 45นะครับ 4 ทุ่ม 45 เกือบจะ 5 ทุ่มแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะโอเคลุยครับ เอาทำไมตังไม่มีเติมมาแล้วเมื่อกี้โอเคอยู่นี่โอเคมาแล้วนะครับทุกคนทุน 5,000 บาทนะครับเบ็ด50จะมีไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ บางค่ายที่ผมเล่นกับคนดูเล่นไม่เหมือนกันโอ้โหไม่มีงั้นเอาเป็นขอ40ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนถ้า60มันจะซื้อแพงไปโห40ก็ 3,000 แล้วอะ โอเคเอาเป็น40แล้วกันนะครับขออนุญาตแล้วกันนะอาจจะขัดใจในเรื่องเบ็ดหน่อยแล้วกันนะครับโอ้ยแอดไม่ได้ดูเลยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าก็แอดก็เล่นค่ายนี้อยู่ <laughs> ของแอดเองมันไม่มี bet 6 bet 50อะครับมันมีเป็นอย่างนี้ไปเลยเนาะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ดูหน้าลายไปแล้วกันว่ามันกำลังมาดีหรือเปล่าแค่นั้นนะ แต่บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่แอดชอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันได้ก็บางทีได้หนักเหมือนกันนะแล้วก็ได้ง่ายนะครับแล้วก็บางทีก็เสียง่ายครับ <laughs> ก็ถั่วๆกันไปนะครับทุกคนมีได้มีเสียมีแตกมีไม่แตกเนาะโอเค ไปเก็บคูณไปเรื่อยๆอุ้ยโหจะหมดเลยละ ไม่น่าจะได้แล้วแหละรอบนี้รอบแรกก็โดนซะแล้วนะครับ เฮ้ยรอบสุดท้าย สวยจัด 19,000 ครับ โอ้โห มาเฉย ดอกเดียวครับเกือบ 20,000 อะ ขาดอีกไม่กี่สิบมาฮะเมื่อกี้ โอ้โห super mega ไปที่ 19,600 ครับปิดฉากได้สวย มาได้ไงครับเนี่ยโอ้โห พระเจ้า สุดจัดลองซื้อข้างหลังดูนะ ลองแบบค่อยๆโอ้โหดูดิ6ตัวครับน้องๆ14หมุนไป บอกเลยว่ากำลังมาแน่ๆเลยแบบนี้ เอาแล้วไง ได้อะไรต่อไหม พัดต่อนะครับแบบนี้ A มาไหม A ช่องแรกไม่มา14หมุนนะยาวๆไปครับทุกคนตอนนี้คือกำไรล้วนๆนะครับเป็นหมื่นนะกำไรบอกเลย มาได้ไงครับเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ผมไปเล่นทุนหนักมานะครับหมื่นผมเอาทุนเข้าไป 17,000 ผมยังแตกไม่เท่านี้เลยทุกคน เนี่ยแหละครับบอกว่าแล้วแต่จังหวะนะครับเข้ามาถูกจังหวะเนาะ แล้วแต่ค่ายตอนนั้นๆด้วยนะครับ <laughs> ก็ที่ผมเล่นอยู่นี่ก็คือหลายค่ายอยู่นะตอนนี้บอกเลยบางคนถามว่าแอดเล่นค่ายไหนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกโอ้โหบอกไม่ได้จริงๆครับไปดูเอาเองนะครับผมก็คือแบบ ผมเล่นไว้ น่าจะ โอ้ยนับไม่ถ้วนอะลองดูครับแต่ว่ายังแบบบวกอยู่นะภาพรวมๆแล้วบวกนะครับ ยังไม่เสียนะบอกเลยโอเคดอกนี้ ตัวไปอีกทีคูณ 22,700 ครับผมแล้วก็ ตัวไปอีกทีอีก192ครับผม มาดิบอกเลยว่าเอาแล้วไงวันนี้ สุดจัด ตอนแรกก็คือแบบเปิดดอกมาวันนี้คือแบบว่ามองเหมือนจะแบบเสียๆนะครับ มาได้เกมนี้จัดตามคำขอคนดูนะ ทักเอาเลขบัญชีมาเลยดีกว่าอย่างเงี้ยให้แอดได้ขนาดเนี้ย <laughs> คนที่ขอเกมนี้นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับเดี๋ยวไปเล่นกิจกรรมกันนะครับทุกคนในกิจกรรมท้ายเลขท้ายหวยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้หลังจากกิจกรรมหวยแล้วผมมี กิจกรรมพิเศษมาจัดต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ยังไม่บอกนะทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่บอกเดี๋ยวให้จบกิจกรรมหวยแล้วผมจะแจ้งอีกทีนึงนะครับแต่มีแน่นอนนะครับจะเป็นแบบแจกเครดิตแต่ไม่แจกเงินนะครับผม เดี๋ยวมารอดูกันได้เลยนะครับว่าจริงหรือเปล่านะ เอา ตอนนี้เป็น 24,000 ครับผม เอาเรื่อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ปั่นเล่นๆนะครับทุกคน ตรวจไปอีกที144แล้วก็ไม่มี โอ้โหดอกนี้ งงแป๊บไม่ได้ได้ไงเนี่ย โอ้ยพระเจ้า ไม่น่าเชื่อทุกคน <laughs> แป๊บเดียวอ่ะบอกเลยว่าตั้งหลักที่ 24,000 แล้วเดี๋ยวผมขอแบบ ยังไงดี เอาไงดีวะเนี่ย ต่อไหมอ่ะ 24,000 ก็กำไรอยู่ประมาณ 19,000 ไหมเพราะว่าทุนเรามา 5,000 นะครับทุกคนแต่แม่งกำลังมันเลยอ่ะกำไรเป็นหมื่นอย่างนี้แอดต้องลองตัดต่อแล้วแหละ ตอนแรกว่า จะไม่ต่อนะแต่คิดว่าต่อดีกว่าคิดดูแล้วนะครับทุกคน จะพูดติดอ่างทำไมครับเนี่ยตบปากตัวเองไปหนึ่งที <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อแล้วกันนะเดี๋ยวแบ่งเอานะครับเดี๋ยวดูว่าเราซื้อ bet หนักได้เท่าไหร่บ้างซื้อ bet หนักไปเลยนะทุนขนาดนี้แล้วจัดให้ดูสุดๆกันไปเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรา bet หนักๆเอา bet อะไรดีอะทุกคน bet 100ซื้อ 7,500 bet 200ซื้อ 15,000 โอ้ my god เอา bet 200ไปเลยครับจังหวะนี้ มาเกมนี้ผมเคยซื้ออยู่นะครับ bet 400ซื้อไม่ได้นะครับทุกคน เลยต้องมันได้สูงสุด bet 200มา ก็ FC ทุกคนดูจัดขอบอกมาว่าขอ bet เท่าไหร่นะ bet 50 bet 50ไม่มีครับผมขอทอนให้เป็น bet 100เลยแล้วกันนะ bet หลักร้อยเลยแล้วกันตอนนี้คือขึ้นมาได้หลักร้อยแล้วนะครับทุนแค่ 5,000 นะครับบอกเลยว่าตอนนี้เข้ามา bet 200แล้วนะ ก็ค่ายที่ผมเล่นอยู่มันไม่มี bet 50นะครับขออภัยด้วยนะครับแต่ก็จะเล่นให้ดูนะรู้สึกว่าเกมแมวเกมนี้หรือเปล่าถ้าไม่ใช่นี่โหฮาแตกเลยนะครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้นะต้องใช่นะครับอุตส่าห์ตั้งใจเล่นให้สุดเลยนะเนี่ยไม่งั้นแอดถอนไปแล้วนะกำไรตั้งหมื่นกว่านะครับเมื่อกี้ อันนี้คือแบบว่าก็ยังได้กำไรอยู่ไง นะครับ ถึงเราจะซื้อ bet 200ก็ยังได้กำไรแต่ทำไมมันโคตรจะเกลือเลยเนี่ยโอ้โหทุกคน ไม่น่าเลยครับเหลือกำไรอยู่ 5-6 พันทีนี้ เอ้ย 5,000 ปั่นเองแล้วกันเนาะ จัด bet 400แม่งเลยไหมเฮ้ยเข้าเองหรือเปล่าโอ้โหไม่น่ากดบอกเลย ไม่เป็นไรเรากดไปเถอะนะเราใจร้อนแล้วครับตอนนี้ เสียดายนะครับเมื่อกี้ก็ได้อยู่ตั้ง 19,000ได้เนาะ โอเคถ้าเราตัดสินใจเล่นแล้วเราจะไม่ย้อนกลับไปนะครับถึงจะได้ถึงจะเสียไม่เป็นไรแต่ก็กำไรต้องมีอยู่แค่นั้นเองนะครับทุกคน ไปจัดต่อปั่นเองเนาะ bet 100ถ้าเราซื้อ bet 100มันจะเท่า bet 200อะ สลับ <laughs> เข้าแล้วมาเข้าแล้วสวยซูชิมาดิ คูณมาครับตัวก็ให้ 2,400 โอ้โห เนาะครับผม ต่อครับต่อครับขึ้นหมื่นกว่าแล้วครับทุกคนโอ้โห ตัวไปอีกที 5,000 ครับดอกนี้ ขึ้นกลับขึ้นมาได้แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ โอ้โหอีก720โอ้ทำไมมันอย่างนี้นะครับเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมสุดท้ายที่แอดเล่นวันนี้ด้วยนะครับเอาเกมแมวมาบอกฝันดีนะครับทุกคนฝันดีจริงๆนะเพราะว่าแอดก็ ยังไงก็แบ่งกำไรถอนกลับอยู่แล้วนะครับไม่เล่นจนหมดนะครับอันนี้ก็จะพยายามเล่นให้มันสุดๆให้ดูว่ามันจะสุดแค่ไหนนะครับ เราไม่ค่อยได้เล่นสุดมานานแล้วเหมือนกันนะทุกคน โอ้โหกลับมาเป็น 16,000 แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ เฮ้ย คิดว่าจะไม่มา <laughs> ซูชิสวยครับ แล้วก็ ไม่มีต่อ สวย คูณมา 1,300 แล้วก็กองยาวจัดไปอีก500ครับ ไม่มีต่อแล้วนะ เป็น 18,000 แล้วครับทุกคนขึ้นขึ้นลงลงอยู่แค่นี้เองเหรอวะเนี่ย ยังได้กำไรอยู่นะตอนนี้คือกำไรเป็นหมื่นอยู่ นะครับเราหักทุนแล้วเนาะทุนเรามา 5,000 ตามที่คำขอคนดูอยากดูนะครับ FC เนาะแต่ว่าอยากดู bet 50ดันไม่มี bet 50โอ้โหดอกนี้ 1,400 ครับจัดต่อเลยโอ้โหทำไมมันสวยขนาดนี้ทุกคน ไม่ได้เห็นแบบนี้เหมือนกันนะ 19,000 แล้วครับ จัด bet 400เลยจังหวะนี้มาที่ บอกเลยว่าต้องสุดแล้วอันนี้คือ bet 400นี่คือสุดของที่ผมเล่นอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ทุกคนเล่นอยู่อ่ะ เขา bet เท่าไหร่กันแต่ของผมนี่400คือตันสุดแล้วนะครับ ของค่ายที่ผมเล่นเนาะ 15,000แล้วโอ้โหล่วงว่ะทุกคน อ๋อได้10พอเพิ่ม bet หนักๆส่วนใหญ่ตัวคูณมาตัวหน้าลายไม่มานะอ๋อสวยดิโอ้โหเพิ่งบอกแมปตัวไปดิ 4,300 โหว่าเขาไม่ได้จริงๆ <laughs> ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ว่าแล้วกันนะครับปั่นไปเงียบๆนะอย่าไปว่าเขาเดี๋ยวเขาโกรธนะครับ แตกล้านขึ้นมานี่ บอกเลยเดี๋ยวแอดบอกพิกัดนะครับว่าแอดแจกตังค์ที่ไหนนะ <laughs> ตามห้างเลยดีกว่าถ้าแตกล้านนะครับทุกคนยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะถูกหวยนี่ลุ้นไม่เคยได้เลยครับหลักล้านเนี่ย โอ้โหแต่รู้สึกว่า มันล่วงเกินไปมุ้ย เฮ้ย auto ไปรอบ10รอบ ไม่ใช่รอบหนึ่งครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามาดี auto ต่อเลย แต่มองดูแล้วอะ เรียบร้อยว่ะทุกคน ตัว A ก็ไม่มานะเมื่อกี้โอ้โห เสียดาย โอ้โห bet หนักไปทุกคนดูแล้วแม่ง เฮ้ยไม่ใช่แล้วนะครับเนี่ย จัดลองไอ้นี่ต่อไหม ปั่นต่อแบบว่า เอาสัก ผมจะนับดูนะมันจะ30รอบนะที่ว่าวเนี่ยโอเคดอกนี้ได้นะครับ เอาแล้วไง scatter bet 400มาหรือเปล่า ตัวไปดิโอ้โหไม่มาอ่ะได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ตัวไปอีกทีมาครับผม bet 400ทุกคนไม่เคยได้มาก่อนเลย โอ้ยขอมาแบบเน้นๆได้ไหมมา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ทุกคนแล้วถ้าคูณมันเยอะด้วยแล้วได้หน้าลายด้วยทุกคนคิดดูดิจะเกิดอะไรขึ้น แอดไม่เคยได้ก็อาจจะตื่นเต้นนะครับคนที่เคยได้แล้วก็อาจจะไม่ตื่นเต้นแบบแอดก็ได้นะ แต่เข้าเฉยเลยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยคูณเก็บไว้มา เลข5หมุนต้องมาแล้วจังหวะนี้ 3,000 ไปก่อนหุยมีต่อครับทุกคน 2,000 แล้วก็ ต่ออีก 6,000 แล้วก็ต่ออีก 7,000 โอ้โห มหาศาลแล้วครับวันนี้ โคตรมันนะก่อนนอนโอ้โหตอนแรกง่วงๆนี่แอดแทบแบบ หายง่วงเลยดีกว่าเจอแบบนี้ บอกเลยว่าทุกดอกอะเป็นพันนะครับ จัดไปอีก 8,600 ทุกคนเอาแล้วไงเหลืออีกตั้ง4หมุนนะตอนนี้ขึ้นมา 30,000 กว่าแล้วนะครับมาอีกแล้ว ดอกเดียวหมื่นกว่า มาอีก 3,800 แล้วก็ มันจัดทุกคน บอกเลยว่าโคตรจะคุ้มอ่ะ เดี๋ยวแอดเอาแจกเลยงวดนี้แอดแจกแบบหากิจกรรมแจกเรื่อยๆเลยดีกว่าไหม แต่ขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่ามีแน่นอนกิจกรรมแจกมีแน่นอนนะครับหลายรูปแบบนะครับตอนนี้พัดต่ออีก โอ้ทุกคนเสียงหายเสียงแห้งไปหมดแล้วพอเถอะไม่ตะโกนแล้วครับทุกคนโอ้โหจบไปที่ 60,000 เฮ้ย เมื่อกี้ผมเอาเติมทุนหนักเข้าไป 17,000 อ่ะ 17,000 อ่ะช่องเศรษฐีดูไบอ่ะทุกคนไปดูไม่ได้แบบนี้ อันนี้ทุน 5,000 ดันกลับมาได้นะครับทุกคนเกือบแสนนะขาด 30,000 นะครับ โอ้โห สุดจัดเลยบอกเลย ไม่รู้จะพูดยังไงเหนื่อยเลยแอดเหนื่อยมากเลยตอนนี้ขอพักสักหน่อยนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ขอมานะครับ คนที่ขอมาก็ประมาณนี้เนาะแอดไม่คิดว่าจะแตกได้ขนาดนี้เหมือนกันนะครับทุกคนสรุปแล้วก็กำไรอยู่ที่ 50,000 กว่าเลยนะครับ โอ้โห โคตรสุด ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะก็ตามที่เห็นละกันนะครับทุกคน ครั้งแรกที่ได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าแต่ว่าโทษทีนะครับที่ไม่มี bet 50นะครับทุกคนเนาะเพราะว่า ค่ายที่ผมเล่นอยู่นะครับ มันไม่มีจริงๆนะครับ ทุกคนตามที่เห็นเลยนะ bet 20 ไป 40 60 อย่างนี้เลยเนาะแล้วก็เนาะ bet 80 101นะครับโอเคยังไงนะครับ เกมนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ Lucky Neko นะครับมาบอกฝันดีแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวแอดไปถอนก่อนละกันนะ bye ครับผม